เก๋าสมกับเป็นศิลปินรุ่นเก๋าจริงๆเลยเลยครับกับการถ่ายทอดบทเพลงอมตะอีกหนึ่งบทเพลงอย่างต้องมีสักวันที่ขับร้องโดยสัญญาพรนารายณ์ที่สามารถคว้า300คะแนนเต็มให้กับทีมได้สำเร็จ และก็มาถึงโจทย์เพลงลูกทุ่งผสมยุคกับ2บทเพลงสุดท้ายพวกเขาจะทำได้ดีแค่ไหนไปร่วมให้กำลังใจพวกเขากันได้เลยครับ
กลับมาสนุกกันต่อกับเพชรคู่เพชร300นะครับวันนี้เราอยู่กับทีม2คู่สู้300นะครับผมโจทย์แรกผ่านไปแล้วลูกทุ่งสลับยุคครับมาทบทวนคะแนนอีกสักครั้งหนึ่งนะครับเริ่มกันที่น้อง24ครับ300คะแนน พี่แก้วก็300คะแนนนะครับอ้าวฟังหนุ่มๆกันบ้างนะครับน้องหลีถัง300คะแนน และคุณอาสัญญาก็300คะแนน4เพลงรวดคว้า300เพลงนี้ได้300ทีมชนะทันทีเลยนะครับผม คุณอาครับ
ครับ
ร้องเพลงคู่กัน
ฮะ
วันนี้จะมีอะไรพิเศษมาฝากพวกเราไหมครับกับบทเพลงที่เตรียมมาวันนี้
อ๋อแน่นอนครับพิเศษนี่คือเขาเรียกว่าเนื้อเพลงมันกลุกกลิกแล้วก็จะมีการเต้นนิดหน่อยโยกยักย้ายครับผมใช่ครับ
ป๊าป๊า อ๋อมันมีกุ๊กกลิกแล้วก็มีเนื้อเพลงแบบน่าเต้น
ฮะ <laughs> น่าเต้นครับ
หลีถังแล้วครับ
คุณอาแบบกุ๊กกิ๊กครับรีถังก็จะมีแบบกิ๊กคุก
หลีถัง <laughs> สื่อ
เป็นเพลงสนุกสนุกครับหยอกล้อกัน
โอ้น่าสนใจนะครับ
ตอนที่รู้ว่านะครับได้มาร้องกับคุณอาสัญญาพลนารายณ์นะครับก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็ ดีใจมากๆครับผม <laughs> พูดไม่ออกเลยครับ
<laughs>
ถือว่าปลื้มใจมากครับที่ได้ร้องเพลงคู่กับคุณอาครับผม
ครับ เพลงนี้ก็เป็นโสดทำไมนี้แน่นอนครับก็ไม่ได้ท้าทายอะไรกันมากเพราะว่าเป็นเพลงที่ฟังและเพราะสะดุดหูคนฟังเพราะเพลงเคยได้รับความนิยมอย่างสูงสุดเราก็ได้เอาเพลงนี้มาร้อง
ถือว่าท้าทายนะครับเพราะว่าผมเองก็เป็นคนรุ่นใหม่มาขับร้องผลงานเพลง ซึ่งถือว่าเป็นเพลงดังในอดีตด้วยนะครับวันนี้จะออกมาร้องแบบไหนนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่กดดันมากเลยครับแต่ก็จะทำให้ดีที่สุดครับผม
ตอนที่ซ้อมกันนะครับระหว่างผมกับหลี่ถังเนี่ย ก็เรียกว่ากลมกลืนกันอย่างมากเลยแค่คีย์เพิ่มสูงกันมานิดนึงแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นผ่อนหนักผ่อนเบาการสง่างามการร้องเอื้อนหยอดนี่แน่นอน
ถือว่าลงตัวครับเพราะว่าคุณอาร้องเพราะมากครับ
รับรองหายห่วงลูก ไปกันได้สวยแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับเราใช้ความหล่อให้เป็นประโยชน์นะลูกนะ
โอ้ครับผม
300คะแนนเต็ม
เชื่อว่าคุณพ่อจะพาผมได้300คะแนนแน่นอนครับ
ความพร้อมมีอยู่แล้วครับเพราะทั้งสองคนเหล่านี้เป็นโสดครับ300อย่างแน่นอนครับผม
ขอกำลังใจจากสาวๆหน่อยครับน้องยิปซีก่อนค่ะ
ค่ะก็คู่นี้ไม่กังวลเลยค่ะ
ครับ
ยังไงก็ได้300แน่นอนหนูก็เป็นกำลังใจให้นะคะตอนนี้อยากจะดูโชว์แล้วค่ะ
นะฮะพี่แก้วครับ
ตอนนี้หนูกับน้องยิปซีหายกดดันแล้วค่ะอาจารย์ขาน้องหลีถังเพราะว่าต้องการอีก300คะแนนใช่ไหมคะ
ครับผมแค่นั้น
ได้อยู่แล้ว
สบายเลย
หนูสองคนก็เลยไม่ต้องกังวลแล้วร้องยังไงก็ได้ได้อยู่แล้ว300คะแนนค่ะ
ครับผมพร้อมนะครับทั้งคู่
พร้อมครับ
เพลงนี้ตัดสินชัยชนะให้กับทีมครับ
ครับ
มาฟังเพลงนี้ครับคลิกคลุกคลุกคลิกอะไรนะ คุณอา
เฮ้ยถ้าพลาดอย่างนี้ไม่ได้
ทำไมครับ
โอ้โหอยู่ๆก็เอาไปหา
ผมก็จำคุณอากับหลีถังมาคุกคลิกคลิกคลุกเลยนะฮะ ฟังเพลงนี้ครับเป็นโสดทำไม
เป็นโสดทำไม อยู่ไปให้เศร้าเหงาสวงไม่คิดจะหาคู่ควงเดียวจะร่วงพ้นวัยไปเปล่า เกิดมาเดียวได้จะตายเพราะความเหงาเศร้าแต่งงานกันเสียเถิดเราอยู่ว่างเปล่าไม่ดีอะไร
เป็นโสดทำไม เปลี่ยวใจในยามร้อนรนควรหาคนรักสักคนไว้เปรอปนช่วยพัดเบียให้ เมื่อเข้าหน้าฝนมีคนคู่เคียงชิดใกล้หน้าหนาวกระแสเข้าไปกอดกันให้ประหมอิจฉา
เป็นโสดทำไม ใครๆที่เขารักกันสุขสีอยู่ทุกวี่วันหอมแก้มกันหวานมันเป็นบ้า เจ็บป่วยจาบันป้อนน้ำข้าวกันเห็นหน้า มีลูกแทนหูแทนตาได้ชื่อว่ารักชาติชูเชิญ
เป็นโสดทำไม ตายไปเจอยมบาลท่านรู้ว่าไม่แต่งงานเดียวจะพานมีให้มาเกิด เกิดมาทำไม ไม่หาสุขอันล้ำเลิศเกิดมาจะเสียชาติเกิดแต่งงานเถิดคุณหนุ่มคุณสาว
เป็นโสดทำไมอยู่ไปให้เศร้าเหงาสวงไม่คิดจะหาคู่ควงเดียวจะร่วงพ้นวัยไปเปล่า เกิดมาเดียวได้จะตายเพราะความเหงาเศร้าแต่งงานกันเสียเถิดเราอยู่ว่างเปล่าไม่ดีอะไร
เป็นโสดทำไมเปลี่ยวใจในยามร้อนรนควรหาคนรักสักคนไว้เปรอปนช่วยพัดวีให้ เมื่อเข้าหน้าฝนมีคนคู่เคียงชิดใกล้หน้าหนาวกระแสเข้าไปกอดกันให้ผ้าห่มอิจฉา
เป็นโสดทำไมใครๆที่เขารักกันสุขสีอยู่ทุกวี่วันหอมแก้มกันหวานมันเป็นบ้า เจ็บป่วยจ้าบันป้อนน้ำข้าวกันเห็นหน้า มีลูกแทนหูแทนตาได้ชื่อว่ารักชาติชูเชิญ
เป็นโสดทำไม ตายไปเจอยมมาบ้านท่านรู้ว่าไม่แต่งงานเดียวจะพานมีให้มาเกิด เกิดมาทำไม ไม่หาสุขอันล้ำเลิศเกิดมาอย่าเสียชาติเกิดแต่งกันเถิดคุณหนุ่มคุณสาว
เป็นโสดทำไมนะครับโอ้โหคู่นี้น่ารักมากๆเลยนะครับผมน่ารักน่ารักสาวๆเป็นไงฮะน้องยิปซีครับ
นึกว่าจบแล้ว ไม่จบ
น่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็ หนูดีใจมากที่หนูได้ดูโชว์ชุดนี้ค่ะ รู้สึกว่ามีความสุขมากๆเลยค่ะ สุดยอดค่ะ
ครับผมพี่แก้วครับ
ต้องบอกว่าเป็นทั้งบุญตาแล้วก็บุญหูของหนูมากๆค่ะที่ได้ฟังเพลงในเวอร์ชั่นของทั้งสองท่านแล้วก็ได้เห็นคุณอาในลุคของความแบบคิคุอโนเนะค่ะอยากเลิกเป็นม่ายเลยค่ะพี่พาน
โอ้โหนะ น่ารักดีนะครับอ่ะมาดูคะแนนกันครับก่อนร้องจบครับคะแนนอยู่ที่300คะแนนนะครับผมโอ้โหเรียกว่านอนมาตอนนี้นะ
ครับ
เหลือลุ้นตอนท้ายเท่านั้นเองนะครับผม
จ้ะ
คุณสลาครับ สนุกสนานประทับใจไหมฮะวันนี้
ประทับใจครับ
ครับ
การร้องก็ถือว่าเนียนและก็กล้าที่จะเล่นกล้าจะแสดงออก แต่ที่ครูดูไปรู้สึกขำไปก็คือ นี่หรือท่าเต้นที่เรียกว่ากุ๊กกิ๊กกับกิ๊กกุ๊ก ครูก็เลยรู้โอ้ท่านี้เอง
น่ารักไหมครู
ทำน่ารักครับเดี๋ยวครูจะจำไว้ครับเผื่อได้ฝึกบ้าง
นี่
<laughs> ชื่นชมครับผมเก่งมากครับ
ครับผม พี่สุครับคุกคิกคิกคุไหมครับวันนี้
<laughs> น่ารักมากค่ะปกติหลีทังเขาก็จะนิ่งๆนะวันนี้พอมาร้องคู่กับพี่เก่งสัญญาพรรณรายเนี่ย
ครับ
ก็พาให้หลานได้แบบได้กุ๊กกิ๊กไปด้วยกิ๊กกุ๊กไปด้วย
ไม่ใช่พาให้เขาเสียคนนะ
ไม่น่ารักค่ะพี่ <laughs> ภาพรวมก็เลยเกิดความน่ารักมากๆค่ะแล้วก็เรื่องการร้องก็ไม่มีอะไร น่าห่วงเลยว่าทำหน้าที่ได้ดีทั้งคู่จริงๆค่ะชื่นชมจ้ะ
อาโนตครับ
คุณค่าของบทเพลงลูกทุ่งเนี่ยบทเพลงลูกทุ่งมันคือรากเหง้าของภาษาไทยนะครับ ภาษาสวยภาษางาม ต้องเพลงลูกทุ่งแล้ววันนี้สองท่านร้อง ภาษางดงามมาก ชื่นใจครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณคณะกรรมการด้วยนะครับเอาละครับมาลุ้นกันนะฮะเพลงนี้ถ้าได้300ทีมชนะทันทีนะครับก่อนร้องจบครับอยู่ที่300คะแนนหลังจากนั้นจะได้กี่คะแนนครับ ผลงานของทั้งคู่นะฮะในบทเพลงเป็นโสดทำไมครับจะคว้า300ให้ทีมและทำให้ทีมชนะหรือไม่ครับ ขอคะแนนครับ300คะแนน
สุดยอด
โอ้โหยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับอ้าวสรุปครับทีมนี้ครับชนะครับ
ขอบคุณครับ
โอ้
ขอบคุณครับ
ยอดเยี่ยมมากๆครับ
ครับผม
ต่อไปถึงคิวสาวๆครับเชิญครับ หนุ่มๆพักผ่อนก่อนครับผมขอบพระคุณมากๆครับผม สบายใจขึ้นไหมฮะพี่แก้ว
สบายใจขึ้นค่ะโล่งขึ้นเยอะเลยค่ะ
เนาะ นะน้องยิปซีล่ะคะ
สบายใจแล้วค่ะทีมชนะแล้วค่ะตอนนี้
นะครับแต่โชว์นี้ก็จะทำให้เต็มที่ใช่ไหมคะ
ค่ะ เต็มที่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เลือกเพลงอะไรมาร้องกันคะพี่แก้ว
เลือกเพลงบทเรียนราคาแพงของคุณแม่พุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะ
ค่ะแพ้
ทำไมเลือกเพลงนี้ล่ะจ๊ะ
ขออนุญาตเล่าเกริ่นไปก่อนที่รายการจะติดต่อมาค่ะพี่พันธ์
อ๋อได้ครับผม
หนูไปไหว้คุณแม่พุ่มพวงที่วัดทับกระดานมาค่ะ
ครับผม
แล้วก็บอกแม่ว่าแม่จ๋ามีเพชรคู่เพชร300แล้วนะหนูอยากไปออกจังเลย
เนาะ
ใช่ค่ะแล้วพอกลับมาก็ต้นสังกัดมิวสิกดีก็ไลน์มาว่าลูกรายการเพชรคู่เพชร300ขอคิวมาแล้วที่เซอร์ไพรส์กว่านั้นคือ
อ๋อ
หนูกับน้องเลือกโจทย์เพลงคู่เป็นเพลงของแม่พุ่มพวงดวงจันทร์ตรงกันด้วยค่ะ
ส่งมาให้ทีมงานตรงกันด้วย
โอ้โห
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ครับผมโอ้โหน่าสนใจมากนี่ผม ฟังเริ่มต้นจุดเริ่มต้นของการที่จะร้องเพลงนี้ก็น่าสนใจแล้วคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาฟังเพลงนี้กันจากสองสาวพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับเพชรคู่เพชร300ครับ